สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันหลังหวยออกหนึ่งวันนะคะพอดี อาจารย์เดินทางจากต่างจังหวัดเพิ่งจะมาถึงก็ ไปทำธุรกิจอย่างที่บอกพี่น้องแจ้งใน VIP ทุกท่านนะคะ ที่พี่น้องได้ช่วย เป็นกำลังให้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเตียงผู้ป่วย แล้วก็ ออกซิเจนนะคะ อาจารย์ก็เดินทางต่างจังหวัดเพิ่งจะได้กลับมาแล้วก็ หวยบน <coughs> เป็นข่าวร้ายหวยบนเนาะ หวยบนนี่ออกทั้งหมดออกได้แค่มีเลขแค่4ตัวเนาะ7 3ตัวออก จับกันเหมือนกันเป๊ะเลย อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเนาะคงไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องไปโทษอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วเราก็ต้องเข้าใจนะคะ ว่า เขาจับกันแม่นมาก จับได้เลขตัวเดียวกันเหมือนแบบว่า เวลาตรงกันเป๊ะๆประมาณนั้น <coughs> ทั้งๆที่จับคนละอันคนละลูกเอาไปใส่ ในเครื่องในขันนะเนาะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรสู้กันใหม่เนาะ ก็ มั่นใจมากก็คือเลขอื่นนั่นแหละแต่ว่าเลข9เนี่ยพี่น้องคงจะเข้าใจเพราะว่าเลข9เนี่ยมันอยู่หลักหน่วย หลักหน่วยธรรมดาหน่วยบวก10เนี่ย บวกอะไรก็แล้วแต่มันจะได้เป็นเลขดับ แต่งวดเนี้ย <coughs> มันบวก0อาจารย์ถึงบอกพี่น้องว่าไม่ดับนะ แต่ทีนี้ว่า1อ่ะมันเด่นมากเนาะอาจารย์ก็เลยเอา1กับ2ก็ดัน9มาแล้วก็ ถ้าพี่น้องจะคิดให้ดีไม่ต้องอะไรมากๆมันเป็นเลขเด่นเลขดัง เนาะ เลขดังที่คนจำเป็นต้องตามถ้าใครตามเลขเนี้ยก็จะได้เพราะว่ามันจะออก ในข่าวดังๆอะไรเป็นเลขรถ <coughs> อันนี้ก็อาจารย์ก็พูดให้พี่น้องฟังเนาะ มันเป็นเลขดังมา ก็ออกจริงๆ <laughs> เลขล่างก็มามีที่มาของเลขดังเหมือนกันนะคะก็ออกจริงๆเหมือนกันเนาะ <coughs> ไม่เป็นไร รอบหน้าเราสู้กันใหม่นะคะเราสู้กันใหม่แต่ในชุดคัดเล่นเนี่ยก็ยังมีเข้านะ79นะ779ออก79เนาะ เลข9ยังอยู่ที่เดิมนะคะยังอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมมาคือเลข7 2ตัวเนาะ เพราะฉะนั้นก็รอบหน้าอาจารย์ก็ทำมาให้แล้วนะคะ ทำมาให้นะคะ <coughs> นี่คือรอบหน้าเอ๊ะไม่ใช่สิ อันนี้มันทำซ้ำไว้ นี่อันนี้คือรอบหน้านะคะพี่น้องแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชอบเลขอะไรก็จัดไปเหมือนเดิมนะคะ หลักร้อยที่แล้วเนาะ <coughs> อาจารย์ดูก่อน สมุดที่จดเอาไว้มันเป็นเลขอะไรเอ่ย อ๋ออยู่ในนี้ มีทั้งล็อก9ล็อก9ก็ออกนะหลักร้อย3ตัว3ตัวหน้าก็จะมี961เนาะ มี477 699โอ้เลขถ้าพี่น้องซื้อลอตเตอรี่นะ ถ้าเอาตัวหน้าไว้พี่น้องก็จะได้เงินเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะคะ อ่ะอันนี้เป็นรอบใหม่ อาจารย์ก็ทำมาให้2อย่างวันนี้นะคะ2อย่างอันนี้ก็ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า7 7 7 9เข้าหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ล779นะคะ งวดนี้ก็ตามนี้เนาะ งวดนี้พี่น้องก็แคปได้เลย ก็หาซื้อลอตเตอรี่ก็ให้มีเลข8เลข0เลข6ติดเอาไว้ ส่วน สูตรเด่นพวกนี้นะคะพี่น้องกดติดตามไว้อาจารย์จะทำมาให้เหมือนเดิมเนาะสูตรเด่นนะ <coughs> อันนี้ล่าง2 3เนี่ย มันออกแบบนี้พี่น้องเนี่ย ที่จริงอะเลขอื่นมันเด่นแต่ว่าอย่างว่ามันมีเลขดัง เลขที่ ทุกคนบอกว่า รอบเนี้ยเป็นรอบ ที่เหนื่อยหนัก แล้วก็ออกด้วย โอเคไม่เป็นไรเนาะเราหวยคำนวณเราไม่ได้หวยจับนะ เมื่อคำนวณไม่ออก ก็เป็นอย่างที่ คิดฝันกันนะคะก็เอาใหม่เริ่มกันใหม่นะคะไม่ว่ากันเนาะสู้ๆนะคะต้องขอโทษพี่น้องจริงๆว่านี้ไม่เข้า <coughs> ผิดไปสักงวดหนึ่งไม่เป็นไรนะสู้ใหม่ธรรมดานะไม่เข้าล่างก็บนไม่เข้าบนก็ล่างมันจะสลับแต่งวดนี้ก็ บนออกล่างเหมือนกันเนาะ หลักหนึ่ง มาลงมาล่าง อ่ะพี่น้องแคปได้เลยนะมีอะไรก็จะได้ทักทายหากันพี่น้องอยากได้กาแฟ กาแฟก็ยังแถมหยกอยู่นะหยกก็ราคา1,000 กว่าบาทซื้อกาแฟก็1,000 กว่าบาทเท่ากับได้ทานของฟรีได้ของฟรีนะคะอาจารย์ยังให้อยู่เหมือนเดิมของยังอยู่อาจารย์ยังให้ ใครจะซื้อกะปิสั่งของอะไรก็แล้วแต่ 1,000 ขึ้นไปอาจารย์ก็จะแถมนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ให้เหมือนเดิมเนาะใครอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามานะคะแคปได้เลยนะใครอยากเป็นสมาชิกใครอยากอะไรก็แล้วแต่หวังว่าคงยังจะไม่เข็ดนะยังไงก็ต้องมีเข้าอยู่แล้วนะพลาดสักหนึ่งงวดถือว่า <coughs> ถ้าไม่มีศูนย์เอามาบวกเมื่อวานงวดเมื่อวานตื่นเนี่ยถ้าไม่มีศูนย์บวก9นะอาจารย์ก็ให้9อยู่แล้ว9มันเด่นพอพี่น้องดูอันนี้นะ เห็นไหมคะ อาจารย์รัก9นะเห็นไหมถ้าไม่มี1ติดนะอาจารย์ต้องเอา9เนี่ย9อยู่นี่เองเห็นไหมคะเนี่ย เอามาไว้ข้างหน้านี่หมายความว่าอาจารย์มั่นใจ9แต่มันไปติดเป็นดับ ทีนี้ดับมันเป็น0อาจารย์ก็เลยว่ายังไงก็มีสิทธิ์มาก็เลยมาไว้ตรงนี้เนาะไม่ได้แก้ตัวไม่ได้อะไรนะคะ คือทำตามอย่างนั้นจริงๆอะไรก็แล้วแต่ถ้ายังเชื่อใจมั่นใจอาจารย์ก็จะมาไว้ข้างหน้าเนาะ เนี่ย ขนาดมีตัว2ตัวเด่นพวกนี้อาจารย์ก็ยังมาไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ตามนั้นแล้วกันตามพี่น้องบอก <coughs> อันนี้ก็มีหลายท่านก็พอได้ ท่านใดที่เล่นโต๊ดเล่นหามได้อยู่นะ เล่นโต๊ดเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเลขอะในโต๊ดอะมันจะมี สูตรโต๊ดเป็นสูตร เบิ้ลหามอะมันจะมีให้2ตัวด้วยนะพี่น้อง แล้วก็มีไม่กี่หางหรอกมี6หางหรือ5หางนี่แหละก็ได้อยู่ใครอยากได้เป็นสูตรโต๊ด เป็น3ตัวโต๊ดเป็นเบิ้ลเป็นหามอะไรพี่น้องก็ทักทายเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์แล้วมีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ พลาดก็ยอมพลาดก็ยอมบอกว่าพลาดผิดก็ยอมว่าผิดนะไม่ <coughs> มีอะไรแก้ตัวนะคะอันนี้ก็เข้าดีอยู่นะพี่น้อง นะ อันนี้เป็นล่าง เข้า2เนาะออก2 3อันนี้9 9 7เนี่ย เข้าหมดเลยนะแล้วอันนี้อันใหม่อาจารย์ทำมาให้แล้วมี7 7 1 9 6 0 2 5 9มีเลขซ้ำๆก็ยัง9กับ7 <coughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีเลขอะไรที่มาซ้ำอยู่เนาะพี่น้องก็ <coughs> ทำสูตรเอาแล้วก็ระมัดระวังเอานะคะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะได้เลขอะไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดพยายามคำนวณให้มากที่สุดให้เด่นที่สุดแล้วเพื่อเอามาให้พี่น้องได้แก้ตัวกันรอบนี้รอบใหม่นะคะ วันนี้ก็ <coughs> ใครอยากได้อะไรแล้วก็ ของทุกอย่างที่อาจารย์ส่งก็น่าจะถึงกันหมดแล้วเหลือแต่กะปิเนาะกะปินี่ยังไม่ครบนะพี่น้องรอหน่อยนะแต่พี่น้องก็บอกอาจารย์ว่ารอได้นะคะที่อยากได้กะปิเค็มนะคะ ให้พี่น้องแคปอีกรอบหนึ่งนะคะ มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะ พี่น้องอยากได้เป็นปีเสียหรือว่าอยากได้เป็น ปีเสียตั้งโต๊ะหรือว่าเป็นสร้อยข้อมือก็ทักทายเข้ามาได้วิตามินก็ยังได้อยู่นะวิตามินซีหรือว่าเป็นวิตามินดีวิตามินบีรวมวิตามินดีเนี่ยมันเป็นแคลเซียมด้วยนะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ อาจารย์ก็ยินดีที่จะมีอะไรก็เข้ามาปรึกษากันได้อยากได้อะไรนะคะอยากจะช่วยเหลือช่วยบุญอะไรก็แล้วแต่ ก็สิ่งที่ช่วยมาเนี่ย อาจารย์ไม่ได้บอกบุญให้ขอฟรีหรือว่าขออะไรฟรีแต่ให้พี่น้อง ช่วยซื้ออะไรก็ได้นะคะก็เป็นบุญทั้งนั้นนะคะเนาะอันนี้ก็ให้สำหรับคนด้อยโอกาสเหมือนกันนะคะคนที่ ติดขัดในเรื่องการเงินเนาะเราก็ได้ช่วยเหลือกันนะคะ วันนี้ก็ <coughs> เข้ามาคุยกันแล้วก็เอาเลข ชุดคัดเล่นแล้วก็ สูตรหลักร้อยมาให้นะคะ แล้วก็สูตรแผ่นชีตแผ่นเป็นแผ่นเนี่ย อันนี้ก็เข้าดี พี่น้องท่านมีหลายท่านที่ ชอบในสูตรพวกนี้ แล้วก็ใครอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกอยากลองสักตั้งนึงเมื่อมันผิดไปแล้วเนี่ยส่วนมากก็ทีนี้ก็ยาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มได้แล้วนะใครอยากจะเข้ามา แล้วก็ใครสั่งของ อะไรก็แล้วแต่พันขึ้นไปเนี่ยอาจารย์ก็จะ แจกเป็นพวกปีเสียนะคะ เป็นหยกแท้ๆจากพม่า เป็นนักษัตรก็เหลือประมาณ 3-4 อย่าง แล้วถ้าหากมัน ไม่ชอบนักษัตรก็ จะเป็นปีเสียก็ได้ อาจารย์ก็ยอมขาดทุนนะคะ ยอมให้ ช่วยเหลือกันแบ่งปันกันเนาะ อ่ะวันนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีความสุขกับวันหยุดวันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์เนาะบางท่านก็อาจจะเดินทางไกลไปทำงานต่างจังหวัดอะไรต่ออะไรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ